Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell.
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมแล้วการติดตามด้วย อย่าลืมนะคะ โลกออนไลน์ทำให้ทรายได้รู้จักมิตรภาพที่ดีมากมายบนโลกออนไลน์นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอให้มีความสุขนะคะสำหรับวันนี้ทรายก็คัดงานที่มีความงดงามเพียงแค่ 3 ชิ้นที่ซื้อมาแล้วก็ชอบแล้วก็ถูกใจนะคะ เผื่อว่า FC นั้นจะถูกใจทรายก็เอามา present ให้ FC นั้นในราคาที่ไม่แพงเกินไป แล้วก็เป็นเนื้องานที่สวยมากค่ะ รายละเอียดชิ้นแรกนะคะ เป็นสีเคลือบนะคะ ชิ้นนี้เส้นยืนนั้นก็จะเป็นสีม่วงสีเงาสวยมากๆค่ะ ท้องผ้าก็จะเป็นลายนาคน้อยล้อมเพชรนะคะ ชิ้นนี้สวยจริงๆ มีเชิงบนล่างคู่นะคะ เป็นงานมาจากอำเภอสังขะอาบน้ำยานั้นจะนิ่มพริ้วสวยงามมากสวยระยะไกลด้วย เพราะว่าสีเคลือบนั้นอยู่ตากแดดก็จะอีกสีหนึ่ง อยู่ในร่มก็จะอีกสีหนึ่งวันนี้ก็ราคาลดพิเศษนะคะ เนื้องานสวยมากๆนิ่มพริ้ว เส้นยืนนั้นก็จะเป็นไหมจุนส่วนเส้นพุ่งนั้นจะเป็นไหมบ้าน งานมาจากอำเภอสังขะมีหน้านางที่งดงามมากๆนะคะ หน้านางนั้นก็สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ขนาดของผ้านั้น1 คูณ 2 เมตรนะคะ มีหน้านางชายขลุ่ยที่งดงาม หน้านางงดงาม แล้วก็เชิงบนเชิงล่างนั้น ก็สวยด้วยแล้วก็เป็นสีเคลือบด้วยนะคะ เนื้อก็จะมีความนิ่ม เงาสวยอาบน้ำยาจะสวยมากๆ ราคาวันนี้ก็ลดลงนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ และก็มาดูในชิ้นที่ 2 ต่อไปนะคะ วันนี้คัดความงามทั้ง 3 ชิ้นมาให้ชมนะคะ ใครไม่ซื้อจะเสียดายแน่นอนค่ะ ชิ้นที่ 2 ก็สวยไม่แพ้ชิ้นที่ 1 นะคะ เป็นงานมาจากอำเภอสังขะเช่นกัน ขนาดของผ้านั้น1คูณ2เมตร มีหน้านางชายขลุ่ย เป็นงานที่มีเนื้องานที่สวย ดูใกล้ๆลายยิ่งสวยด้วยนะคะ เป็นลายโบราณทรายจำลายไม่ได้ชิ้นนี้ มีเชิงบนล่างคู่ ยิ่งดูใกล้ยิ่งสวยนะคะ ท้องผ้านั้นมีหลากหลายสีสัน สามารถหาเสื้อใส่ประยุกต์ได้ง่ายมากค่ะเป็นงานหกตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ มีหน้านางที่งดงามมีเชิงบนล่างคู่สำหรับเนื้องานไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะว่านิ่มพริ้วตอนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำยานะคะ งานสวยมากมาจากอำเภอสังขะ ลายสวยแล้วก็สีสันนั้นเงาสวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในชิ้นที่ 3 ค่ะ ชิ้นที่ 3 ก็สวยไม่แพ้เช่นกันนะคะ มาแบบสไตล์ลายร้อยดาวนะคะ เชิงช้าง โดดเด่นระยะ100 เมตรนะคะ เพราะว่างานร้อยดาวนั้นเราต้องมองระยะไกลก็จะมีสีสันที่สวยด้วย สีคมชัดมากๆค่ะ มีเชิงบนล่างนั้นเป็นรูปช้างนะคะ ชิ้นนี้สวยมากค่ะ ราคาเดียวกันมีเชิงล่างที่งดงาม มีหน้านางด้วย สวยไม่แพ้กันนะคะ ขนาดของผ้านั้น1คูณ2เมตรนะคะ 3 ชิ้นงานในวันนี้เป็นงานที่คัดเกรด และก็ราคาพิเศษด้วย ราคาที่ทรายแจ้งไว้นะคะ งานสวยทุกชิ้นงานสำหรับงาน 3 ชิ้นในวันนี้นะคะ เผื่อว่า FC นั้นสนใจราคาก็ลดพิเศษ เนื้องานก็สวยไม่แพ้กันนะคะ ชอบชิ้นไหนทักทายมาได้นะคะ